ครับสวัสดีครับเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนนะครับวันนี้ผมกับคุณดาวนะครับผมสองคู่ขวัญพารวยนะครับ วันนี้ มาติดตาม สวนทุเรียนของพี่สุเทพนะครับแปลงนี้อายุหนึ่งปีนะครับผมอันนี้ก็คือบอกไว้ก่อนว่าใช้ผลิตภัณฑ์อินทรีย์ภัณฑ์หกสามสามของเรานะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องทุเรียนที่ขาดธาตุอาหารบางอย่างนะครับทำให้ต้นเขาไม่สมบูรณ์แล้วใบเขาเหลืองนะครับผมยอดไม่แตกยอดไม่เดินนะครับอ่ามาดูกันนะครับผม นี่ครับต้นนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับอันนี้เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับดูที่ระบบรากนะครับกล้องเชิญเลยครับนี่ครับ รากเขามีการสร้างรากใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้เขาจะเป็นแบบลักษณะว่าใบนี่เหลืองอย่างเงี้ยครับทั้งต้นเลยนะครับนี่นะครับกล้องเชิญตรงนี้เลยครับเนี่ยใบลักษณะอย่างนี้นะครับ ทั้งต้นเลยตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับผมหลังจากที่ว่าผมมาแนะนำผลิตภัณฑ์อินทรีย์ภัณฑ์หกสามสามใช้ไปแล้วประมาณเกือบเกือบสามเดือนนะครับ ก็หว่านสิบห้าวันครั้งนะครับหว่านนิดๆหน่อยๆพอนะครับผมนี่ครับ แล้ววันนี้ผมจะให้สังเกตว่าทุเรียนต้นนี้ก่อนหน้านี้มีปัญหาอะไรนะครับเรามาดูใบ เนี่ยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูชัดๆเลยนะครับผมนี่ไหมอ่าใบลักษณะไหนนะครับผม ว่าตัวนี้ขาดธาตุอาหารอะไรทำให้เขาไม่ค่อยเขียวและไม่ค่อยโตนะครับผม นี่อาจจะไม่ชัดเจนอ่านี่ครับผมว่าตอนนี้อากาศก็เริ่มเย็นๆละ อันนี้ใบลักษณะ หน้าใบเป็นลักษณะสีเขียวๆแกมเหลืองนี่คือเขาขาดธาตุแมกนีเซียมนะครับผมเพราะแมกนีเซียมเนี่ยก็เป็นส่วนประกอบของคลอโรฟิลล์ทำให้ใบเขาซีดใบเขาเหลืองแล้วต้นเขาจะแคะแกน เนี่ยดูต้นนี้ก็ได้นะครับอันนี้มูซังคิงนะคุณดาวเนาะ
ค่ะ
อ่านี่ครับ ยอดเดินมาแล้วนะครับแสดงว่าระบบรากมีการสร้างแล้วนะครับผมนี่นะครับ เนี่ยครับชัดเจนเลยนะครับเนี่ยครับใบลักษณะเนี่ยครับผมเนี่ยครับขาดแมกนีเซียม แล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งต้นนะครับที่ว่าขาดธาตุสังกะสีให้ดูนะครับเดี๋ยวให้กล้องซูมชัดเนี่ยนะครับ อันนี้ใบแก่นะครับเพื่อนๆนะครับเนี่ยจะเป็นสีเขียวแกมสีเหลืองนะครับเนี่ยครับ แต่ตอนนี้โอเคแล้วระบบรากมาเต็มมาสมบูรณ์ดีแล้วนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราไปดูต้นที่ขาด ธาตุสังกะสีกันนะครับว่าอาการเป็นยังไงนะ นี่รู้สึกว่ามีการแก้ไขนี่เขียวงามเกือบทุกต้นแล้วนะคุณดาวนะ
ค่ะ
ครับ เนี่ยนะครับต้นนี้ยังไม่ฟื้นเลยนะครับผมเพราะว่า เราต้องจัดการเรื่องระบบรากแก้ระบบรากให้ให้รากเขาสร้างรากใหม่ก่อนนะครับเพื่อนๆ
นี่หนักเลยนะเนี่ยต้นเนี้ย
เนี่ยนะครับ อ่าแต่เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับนี่ครับ
ค่ะ
มีการแตก ตายอดออกมาเรื่อยๆแล้วนะครับเนี่ยครับแตก ตามลำต้นตามข้อกิ่งนะครับผมเนี่ยครับใบเดิมนะครับเนี่ย ขาดแมกนีเซียมนะครับคุณภาพใบไม่ได้ครับ ต้องรอให้ใบชุดนี้เติมขึ้นมาแล้วกางเต็มที่สามารถปรุงอาหารได้ใบชุดนี้เขาก็จะถ่ายใบออกไปนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูต้นที่ขาดสังกะสีกันดีกว่า
ต้นนั้นเลย
นี่มีทั้งมะนาวนะครับผมแล้วก็สับปะรดของพี่สุเทพเนี่ย โอเคนี่เลยครับเพื่อนๆมาดูนะครับนี่ นี่นะครับอันนี้นะครับ นี่ไม่ใช่ใบอ่อนนะครับเพื่อนๆนี่ใบแก่แล้วนะครับเนี่ยครับ ลักษณะใบเขาจะมีสีเหลือง แล้วก็ ขอบใบเขาจะเป็นริ้วๆหยักๆนะครับเนี่ยขาดธาตุสังกะสีซึ่งธาตุสังกะสีแมกนีเซียม เป็นธาตุ รองธาตุเสริมที่จำเป็นสำหรับพืชเพราะว่าทุเรียนนี้ขาดธาตุใดธาตุหนึ่งไม่ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวลองไปดูต้นสมบูรณ์กันดีกว่าคุณดาว
อ่าต้นที่สมบูรณ์เนาะ
ครับ คือจริงๆแล้วอ่ะแปลงของพี่สุเทพเนี่ยที่ต้นเติบโตช้าแล้วไม่ค่อยสมบูรณ์เพราะว่า ดินที่ว่าพี่สุเทพเอามาทำโคกเนี่ยเอาดินจากการขุดสระมาซึ่งไม่มีธาตุอาหารเลยอันนี้แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับดูนะครับ เขียวมันเงาสมบูรณ์ดีนะครับผมเนี่ยนะครับเพื่อนๆ ถ้าอยากได้อย่างนี้เพื่อนๆก็ติดต่อมานะครับผม โอเคนะคุณดาวเนาะครับ
ค่ะ
เยี่ยมยอดเลยนะครับเพื่อนๆโอเคนะครับ
ต้น ต้นนี้ใส่ปุ๋ยไปกี่ครั้งกี่รอบแล้วคะเนี่ย
อันนี้ตอนนี้ปัจจุบันใส่สิบห้าวันครั้งครับผมสิบห้าวันครั้งใส่แล้วประมาณสามเดือน สภาพก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้สักครู่ครับ
ค่ะ
แปลงนี้สีเหลืองทั้งหมดนะครับไม่มีใบเขียวเข้มมันอย่างนี้นะครับผมและตอนนี้เจริญเติบโตสมบูรณ์มากครับ โอเคนะครับเพื่อนๆได้เห็นว่ามีประโยชน์